เคยไหมครับ คุณพูดแทบตายแต่ไม่มีใครฟัง แต่บางคนแค่เงียบทุกคนกลับหันไปฟังเขา โดยไม่ต้องร้องขอ ในโลกนี้ไม่ใช่คนพูดเก่งที่ชนะเสมอไปแต่เป็นคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรเงียบต่างหากที่ครองใจคนทั้งห้องได้ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าคำพูดของคุณไม่มีความหมาย ถ้าคุณเคยเจ็บเพราะไม่มีใครเชื่อฟัง ทั้งที่คุณตั้งใจดี คลิปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ วันนี้ผมจะเปิดเผยให้คุณรู้ว่าทำไม คนที่ไม่พูดมาก ถึงกลายเป็นผู้นำที่มีคนเชื่อฟังมากที่สุด และถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้คุณอาจไม่ต้องตะโกนให้เหนื่อยอีกต่อไปตลอดชีวิตครับ หนึ่ง เพราะเขาฟังก่อนพูด หนึ่งในคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้คนพูดน้อยกลายเป็นผู้นำที่ใครๆก็เชื่อฟังได้ก็คือเขารู้จักฟังก่อนพูด ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานแต่ในความจริงแล้วคนจำนวนมากลับพูดก่อนฟังตัดสินก่อนเข้าใจและตอบสนองก่อนพิจารณาอย่างลึกซึ้งแต่ผู้นำที่แท้จริง โดยเฉพาะคนที่ไม่พูดมาก เขาเลือกที่จะเงียบเพื่อฟังอย่างตั้งใจ และนั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ การฟังไม่ใช่แค่ได้ยินแต่คือการเปิดใจรับข้อมูลทั้งหมด โดยไม่ด่วนสรุปคนเหล่านี้ จะไม่แทรกกลางบทสนทนาไม่พูดทับ ไม่รีบตัดสิน แต่เขาจะจดจ่อสังเกตน้ำเสียงน้ำตาแววตาและแม้กระทั่งคำที่ไม่ได้พูดออกมาเขาเข้าใจว่าความรู้สึกจริงๆของคนมักซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ และเมื่อเขาเข้าใจทุกมิติของปัญหาคำพูดที่เขาเลือกจะพูดออกมา นั้นจึงตรงใจและทรงพลังอย่างแท้จริง ในทางจิตวิทยาคนเราจะไว้วางใจและเชื่อฟังผู้ที่เข้าใจเขาจริงๆ มากกว่าคนที่แค่พยายามสั่งสอน ดังนั้นเมื่อคนพูดน้อยเลือกที่จะฟังก่อนนั่นเท่ากับว่าเขาให้เกียรติอีกฝ่ายก่อนเขาไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความไว้วางใจ และการยอมรับโดยไม่ต้องร้องขอ การฟังก่อนพูดยังสะท้อนถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์คนที่พูดทันทีมักปล่อยให้อารมณ์นำเหตุผลแต่คนที่เงียบก่อนคิดก่อน และเลือกเวลาพูดอย่างมีสติคือคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้อย่างแท้จริง และเมื่อเขาพูดออกมาคำพูดนั้นย่อมถูกกลั่น จากสติประสบการณ์และความตั้งใจจริง ไม่ใช่คำพูดที่ปล่อยออกมาเพื่อเอาชนะหรือเอาตัวรอด อีกหนึ่งมิติที่ลึกซึ้งคือการฟังก่อนพูดทำให้คนพูดน้อยสามารถจับความต้องการที่แท้จริง ของผู้อื่นได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังความเจ็บปวด หรือสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆเขาจึงสามารถตอบสนองได้อย่างตรงจุดและสื่อสารกลับได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้นำทุกคนควรมี สุดท้ายแล้วการฟังก่อนพูดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาทแต่คือทักษะที่สะท้อนถึงความฉลาดทางอารมณ์ความลึกซึ้งทางความคิดและความเคารพต่อผู้อื่นอย่างแท้จริง และนั่นเองคือเหตุผลที่ทำให้คนที่ไม่พูดมากแต่ฟังอย่างตั้งใจกลายเป็นผู้นำที่มีคนศรัทธาและเชื่อฟัง โดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรให้มากเลยครับ สอง เพราะเขาพูดเฉพาะเวลาที่จำเป็นคำพูดจึงมีพลัง คนที่ไม่พูดมากไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะพูดแต่เป็นเพราะเขาเลือกที่จะพูดเฉพาะตอนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น และเมื่อเขาเลือกที่จะพูดคำพูดของเขาจึงกลายเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักและสามารถเปลี่ยนแปลงบรรยากาศความคิดหรือแม้แต่การตัดสินใจของคนทั้งกลุ่มได้ในทันทีคำพูดของเขาไม่ใช่เสียงที่ล่องลอยในอากาศแต่เป็นเสียงที่คนฟังแล้ว ต้องหยุดคิดต้องทบทวนและต้องให้ความสำคัญ ในยุคที่ใครๆก็รีบพูดเพื่อจะได้เป็นที่สนใจคนที่พูดช้าพูดน้อย และพูดเฉพาะตอนที่คิดว่าเรื่องนั้นมีค่าเขาจะโดดเด่นขึ้นมาอย่างเงียบๆผู้คนรอบข้างจะสังเกตว่าคนคนนี้ไม่ใช่ประเภทที่พูดเพื่อเอาหน้าหรือพูดเพียงเพื่อแสดงความเห็นเขาพูดเพราะเขาเห็นว่าสิ่งที่กำลังจะพูดนั้นสามารถสร้างประโยชน์เปลี่ยนความคิดหรือแก้ปัญหาได้จริง คำพูดของคนเงียบมักเกิดจากการคิดอย่างลึกซึ้งผ่านการวิเคราะห์ และพิจารณาหลายมุมมองก่อนจะพูดออกมาไม่ใช่แค่พูดเพื่อระบายอารมณ์หรือเอาชนะใครในช่วงเวลานั้นเขารู้ว่าคำพูดมีพลังมากพอที่จะปลุกหรือทำลายหัวใจของคนได้ ดังนั้นเขาจึงใช้คำพูดอย่างระมัดระวังและเต็มไปด้วยสติ การที่คนหนึ่งพูดไม่บ่อยแต่พูดได้โดนใจทุกครั้งจะทำให้คนอื่น เริ่มรู้สึกว่าทุกคำพูดของเขามีค่าและเมื่อเวลาผ่านไปเสียงของเขากลายเป็นเสียงที่ใครๆก็รอฟังและให้ความสำคัญมากขึ้น เรื่อยๆผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่พูดเยอะที่สุดในห้องแต่คือคนที่ทุกคนเงียบเพื่อรอฟังในเวลาที่เขาพูด ในเชิงจิตวิทยามนุษย์เราจะจดจำคำพูดที่เชื่อมโยงกับอารมณ์ได้ดีกว่าคำพูดทั่วไป และเมื่อคนพูดน้อยเลือกพูดในจังหวะที่ทุกคนกำลังลังเลกลัวหรือสับสนคำพูดของเขามักจะกลายเป็นหมุดหมายที่ช่วยให้ผู้ฟังตัดสินใจได้คำพูดเหล่านั้นจึงกลายเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจหรือแม้แต่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตของใครบางคน และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่ไม่พูดมากถึงกลายเป็นผู้นำที่คนเชื่อฟังเพราะเขาไม่ได้ใช้คำพูดเพื่อเอาชนะแต่ใช้คำพูดเพื่อเปลี่ยนแปลงและทุกครั้งที่เขาพูดมันไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาแต่มันคือพลังที่คนอื่นสัมผัสได้อย่างแท้จริง สาม เพราะเขาไม่ใช้คำพูดเพื่อเอาชนะใครแต่ใช้ความเงียบเพื่อเข้าใจทุกคน คนที่ไม่พูดมากมักจะไม่สนใจที่จะใช้คำพูดเพื่อเอาชนะไม่พยายามเถียงไม่ยกตนข่มท่านและไม่รีบแสดงตัวว่าใครเก่งกว่าใครเขารู้ว่าการพูดมากเพื่อชนะการถกเถียงอาจทำให้ดูเหมือนเหนือกว่าในระยะสั้นแต่ในระยะยาวมันอาจทำลายความสัมพันธ์ความเชื่อใจและทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่าลงโดยไม่จำเป็นเขาเลือกที่จะเงียบไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูดแต่เพราะรู้ว่าความเงียบนั้นมีค่ามากกว่าคำพูดที่ออกมาจากอารมณ์ ในหลายสถานการณ์ที่มีการขัดแย้งคนที่พูดเยอะมักพยายามหาคำอธิบาย เพื่อให้ตัวเองดูถูกต้องแต่คนที่พูดน้อย จะใช้เวลานั้นเงียบเพื่อสังเกตอารมณ์ของทุกฝ่ายฟังความรู้สึกที่อยู่ใต้คำพูดของผู้อื่น และพยายามเข้าใจทุกคนก่อน จะตัดสินใจอะไรนี่คือคุณสมบัติที่ทำให้เขากลายเป็นศูนย์กลางของความสงบเป็นคนที่ทุกคนไว้วางใจว่าจะไม่ตัดสินใครเพียงเพราะเห็นต่าง ความเงียบของเขาไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่แห่งการพิจารณาความเข้าใจ และความลึกซึ้งคนพูดน้อย ไม่ได้พยายามใช้คำพูดเพื่อเปลี่ยนความคิดของใครอย่างเร่งรีบ แต่เขาปล่อยให้คำพูดของคนอื่นเป็นข้อมูลให้ความคิดตกผลึก และเมื่อเขาจะตอบเขาจะตอบด้วยเหตุผล ด้วยมุมมองที่ทำให้คนฟังรู้สึกว่าถูกเข้าใจ ไม่ใช่ ถูกเอาชนะ คนจำนวนมากอาจเคยชนะด้วยคำพูดแต่แพ้ใจคนรอบข้าง โดยไม่รู้ตัวในทางกลับกันคนที่ไม่รีบพูด ไม่ใช้คำพูดโจมตีไม่พูดประชด หรือยกตนเหนือผู้อื่นกลับสามารถรักษาความสัมพันธ์และความเคารพ ในระยะยาวได้มากกว่าเขาอาจไม่ได้มีคำพูดสวย รู้แต่ความเงียบของเขาสร้างความรู้สึกปลอดภัย สร้างความน่าเชื่อถือ และสร้างพื้นที่ให้คนอื่นกล้าเปิดใจ ในทางจิตวิทยาเมื่อเราอยู่ใกล้ใครที่ไม่ตัดสิน ไม่แข่งไม่พูดเพื่อเอาชนะเราจะรู้สึกสบายใจ และพร้อมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงมากขึ้นคนพูดน้อย จึงมักกลายเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ฟังเป็นผู้นำที่ไม่ต้องยืนอยู่แถวหน้าแต่กลับอยู่ในใจของคนรอบข้างเสมอ ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ชนะในทุกคำโต้แย้งแต่คือคนที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เขาเข้าใจเรา โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียวนี่คือพลังที่แท้จริงของคนที่ไม่พูดมากแต่เข้าใจลึก และสร้างความไว้วางใจได้จากความเงียบที่หนักแน่นเกินกว่าคำพูดใดๆจะเทียบได้ สี่ เพราะเขาใช้การกระทำแทนคำพูดจึงน่าเชื่อถือมากกว่าคนที่พูดเก่ง คนที่ไม่พูดมากมักจะไม่เสียเวลาสร้างภาพไม่พูดโอ้อวด ไม่สัญญาในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้และไม่พูดในสิ่งที่เกินกว่าความจริงเขาเข้าใจดีว่าคำพูดอาจสร้างความประทับใจได้เพียงงอชั่วครู่แต่การกระทำเท่านั้นที่จะพิสูจน์ตัวตนในระยะยาวได้อย่างมั่นคงคำพูดที่ดูดีอาจฟังแล้วเพลินหูแต่การกระทำที่ต่อเนื่อง และสม่ำเสมอจะกลายเป็นเครื่องยืนยันความจริงใจความตั้งใจและความสามารถของเขาได้ดีกว่าคำใดๆทั้งสิ้น ในโลกที่เต็มไปด้วยคนพูดเก่งบางคน พูดอย่างมั่นใจทำให้คนหลงเชื่อแต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับไม่มีอะไร ที่เป็นรูปธรรมให้เห็นจริงคนที่พูดเก่งแต่ไม่ลงมือทำมักจะหมดความน่าเชื่อถือในที่สุดแต่ในทางตรงกันข้ามคนที่พูดน้อยแต่ลงมือทำให้เห็นกลับได้รับความเคารพและความเชื่อใจแบบเงียบๆเขาไม่ต้องพูดให้คนอื่นเชื่อแต่แค่ทำสิ่งที่ควรทำทำอย่างจริงจังทำซ้ำๆและทำด้วยใจจริงไม่ต้องมีคำพูดใดมาอธิบายเพิ่มเติมคนก็เห็นได้ด้วยตาและรู้สึกได้ด้วยใจ พฤติกรรมแบบนี้กลายเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่แท้จริง เพราะผู้นำที่พูดมาก แต่ไม่ลงมือทำมัก จะพาคนหลงทางแต่ผู้นำที่ใช้การกระทำเป็นตัวอย่างกลับสร้างแรงบันดาลใจ และปลุกศรัทธาให้กับคนรอบข้างได้ดีกว่าเขาอาจจะไม่พูดปลุกใจด้วยถ้อยคำสวยรู้แต่การที่เขาเดินนำหน้าฝ่าความยากลำบากอย่างไม่ย่อท้อกลายเป็นบทพูดที่ดังที่สุดในสายตาของทีมงาน ในเชิงจิตวิทยาการที่คนคนหนึ่งพูดน้อยแต่ทำมากจะสร้างภาพจำในเชิงบวกให้กับผู้คนรอบตัวผู้ฟังจะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่โม้และเมื่อความรู้สึกนี้ฝังแน่นพอ มันจะกลายเป็นศรัทธาโดยอัตโนมัติและศรัทธานั้นไม่ใช่แค่เรื่องของความเก่งแต่คือความมั่นใจในความซื่อสัตย์ความจริงใจและความมั่นคงทางอารมณ์ของเขาด้วย นอกจากนี้คนพูดน้อยยังแสดงให้เห็นถึงวินัยและการจัดการตัวเองที่ดีเขาไม่ใช้เวลาไปกับการอธิบายความฝันหรือแผนการที่ยังไม่เริ่มแต่ใช้เวลาไปกับการทำให้มันเกิดขึ้นจริงเขาไม่พูดว่าตัวเองขยันแต่คนรอบข้างจะเห็นว่าเขาขยันเขาไม่พูดว่าตัวเองอดทนแต่การที่เขาอยู่ตรงนั้นแม้จะมีอุปสรรคก็ทำให้ทุกคนรู้ว่าความอดทนของเขานั้นจริงแค่ไหน และทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ไม่พูดมากถึงกลายเป็นผู้นำที่น่าเชื่อถือ เพราะเขาไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเพื่อสร้างภาพลักษณ์แต่ปล่อยให้การกระทำทุกวันเป็นคำอธิบายตัวตนของเขาอย่างแท้จริงความเงียบของเขาจึงไม่ใช่ช่องว่างแต่คือเสียงของความจริงที่พูดผ่านสิ่งที่เขาทำในทุกวัน ห้า เพราะเขารู้จักฟังมากกว่าพูดจึงเข้าใจปัญหาได้ลึกกว่าใคร คนที่ไม่พูดมากมักเป็นคนที่ใช้พลังของการฟังเป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้เข้าใจคนเข้าใจสถานการณ์และเข้าใจปัญหาได้อย่างลึกซึ้งต่างจากคนที่พูดเก่ง ซึ่งมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการแสดงความเห็นของตัวเองคนที่พูดน้อยกลับใช้เวลาส่วนใหญ่นั้นเงียบเพื่อฟังฟังทั้งสิ่งที่คนอื่นพูดออกมาและฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาด้วย ซึ่งนั่นคือความรู้สึกที่อยู่ใต้คำพูด การฟังไม่ใช่แค่การได้ยินแต่คือการเปิดใจรับข้อมูลทั้งหมด โดยไม่ด่วนตัดสินการฟังอย่างตั้งใจจะทำให้เขามองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังคำพูดเช่นความกลัวความไม่มั่นใจความโกรธหรือความต้องการที่แท้จริงคนพูดน้อยจะสังเกตแววตาน้ำเสียงสีหน้าและถอดรหัสความหมายที่ลึกกว่าคำพูดทั่วไปได้ทำให้เขาเข้าใจทุกคนรอบตัวได้อย่างแม่นยำและเมื่อเข้าใจลึกเขาจึงสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดไม่ใช่การแก้ปัญหาที่เปลือกแต่เป็นการลงลึกถึงรากของปัญหาเขาอาจไม่รีบเสนอความคิดเห็นทันทีแต่เมื่อพูดเขาจะพูดในจังหวะที่เหมาะสมและพูดในสิ่งที่ตรงใจคนฟังที่สุดทำให้คำพูดของเขามีความน่าเชื่อถือและมีน้ำหนักมากกว่าคนที่พูดบ่อย ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่ต้องรู้ทุกอย่างแต่คือคนที่ฟังทุกเสียง โดยไม่ลำเอียง และนำสิ่งที่ได้ยินมาประมวลผลอย่างเป็นธรรมคนพูดน้อย จึงมักกลายเป็นผู้นำที่ไม่ข่มไม่ใช้อำนาจไม่ตัดสินก่อนฟัง และไม่ผลักไสความคิดเห็นที่ต่างจากตัวเอง ในเชิงจิตวิทยาคนที่รู้จักฟังมากกว่าพูดจะถูกมองว่าเป็นผู้ใหญ่ ทางอารมณ์มีวุฒิภาวะ และมีความอดทนคนรอบข้าง จึงกล้าเปิดใจพูดความจริง และรู้สึกปลอดภัย เมื่ออยู่ใกล้ความไว้ใจนี้คือพื้นฐานสำคัญของการรับเป็นผู้นำ เพราะเมื่อใดที่ผู้ตามรู้ว่าผู้นำฟังจริง เขาจะพร้อมเดินตามอย่างเต็มใจไม่ใช่เพราะถูกสั่งแต่ เพราะรู้สึกว่าเขามีคุณค่า ดังนั้นคนที่พูดน้อยแต่ฟังมาก จึงไม่เพียงแค่เข้าใจคนอื่น ได้ลึกกว่าใคร แต่ยังกลายเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากร่วมงานด้วยอยากอยู่ด้วย และอยากเดินตามโดยไม่ต้องร้องขอ หก เพราะเขาไม่หลงไหลในคำชม จึงมีสติและมองโลกตามความจริง คนที่ไม่พูดมากมักไม่หลงไหลในคำชม ไม่ยึดติดกับคำเยินยอ และไม่ตกหลุมพรางของเสียงปรบมือจากคนรอบข้างเขา ไม่ต้องการคำยืนยันว่าเขาเก่ง หรือดีแค่ไหน เพราะเขารู้ดีว่าความจริงมันพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูดจากปากคนอื่นความเงียบของเขาเกิดจากความมั่นคงภายในไม่ต้องเรียกร้องความสนใจจากใครไม่ต้องบอกว่าตัวเองสำคัญ เพราะเขามีความมั่นใจแบบไม่ต้องพูด ในโลกที่หลายคนคลั่งไคล้ออนไลน์ยอดแชร์และคำชมคนพูดน้อยกลับไม่เคลิบเคลิ้มไปกับสิ่งเหล่านั้น เขารู้ว่าคำชมบางคำมาพร้อมผลประโยชน์แอบแฝงบางคำอาจมาจากความหวังดีแต่บางคำก็อาจทำให้คนหลงทางคนที่ไม่พูดมาก จึงระมัดระวังกับการฟังคำชมไม่ปล่อยให้คำพูดหวานหูมาล่อลวงจนลืมความจริงเขาไม่ปฏิเสธคำชมแต่เขาไม่ยึดติดกับมัน คุณสมบัตินี้ทำให้เขามีสติอยู่เสมอเมื่อประสบความสำเร็จเขาก็ไม่เหลิงเมื่อมีคนยกย่องเขาก็ยังยืนอยู่กับพื้นไม่ลอยขึ้นฟ้าความมั่นคงทางอารมณ์แบบนี้ทำให้เขามองเห็นทั้งด้านบวกและลบของตัวเองได้อย่างชัดเจน พร้อมยอมรับคำติและพร้อมปรับปรุงตัวเองโดยไม่ต้องปกป้องศักดิ์ศรีแบบผิด ฮ่าฮ่าในเชิงจิตวิทยาคนที่ไม่ติดกับคำชมคือคนที่ไม่ให้เสียงภายนอกมากำหนดคุณค่าของตัวเองซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของคนที่มีภาวะผู้นำสูง เพราะเขาไม่ปล่อยให้คำพูดของใครมาทำให้เขาเปลี่ยนทิศเปลี่ยนใจหรือเปลี่ยนเป้าหมาย โดยง่ายเขารู้ว่าคำชมเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต และเมื่อผู้นำคนหนึ่งมีสติไม่หลงคำชมไม่ปฏิเสธคำติเพื่อรักษาหน้า และไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไปเขาจะกลายเป็นคนที่ทุกคนเชื่อถือเพราะเขาไม่ใช่คนที่ตัดสินใจตามกระแสแต่คือคนที่ใช้เหตุผล ใช้ความจริง และใช้จิตใจที่มั่นคงในการนำทางทุกคนไปข้างหน้าอย่างไม่หวั่นไหว นี่แหละคือเหตุผลที่คนพูดน้อยมักเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งภายในมีวุฒิภาวะสูง และน่าเคารพที่สุด โดยไม่จำเป็นต้องยืนอยู่บนเวทีหรืออยู่หน้ากล้องเลยด้วยซ้ำ เจ็ด เพราะเขาไม่เปิดเผยทุกอย่าง จึงน่าค้นหา และมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอยากติดตาม ในโลกที่ใครๆก็รีบเปิดเผยทุกความคิดความรู้สึก และความสำเร็จของตัวเองคนที่พูดน้อยกลับดูน่าสนใจอย่างลึกซึ้ง เพราะเขาไม่เปิดเผยทุกสิ่ง ไม่จำเป็นต้องอวดสิ่งที่มีหรืออธิบายสิ่งที่คิดคนเหล่านี้รู้จัก ปล่อยให้ความเงียบทำงาน แทนการพูดมากเกินไปความเงียบของเขา ไม่ได้เป็นเพราะขาดความมั่นใจ แต่เพราะเขารู้ว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ควรพูด และบางเรื่องก็มีพลังมากขึ้น เมื่อไม่ได้พูดออกมา คนที่พูดน้อยมักมีความลึกลับอยู่ในตัวเขา ไม่เปิดไพ่ทุกใบให้คนอื่นเห็นแต่ค่อยๆเผยความสามารถผ่านสถานการณ์จริงไม่เร่งไม่ร้อน ไม่อวดให้เหนื่อยนั่นทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่า ต้องจับตาดูต้องเฝ้าสังเกต และรู้สึกว่าเขายังมีอะไรอีกมากที่เราไม่รู้ ซึ่งความรู้สึกนี้เองที่ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีแรงดึงดูด โดยไม่ต้องพยายาม มนุษย์มีความต้องการโดยธรรมชาติที่จะเข้าใจสิ่งที่ยังไม่รู้และเมื่อเจอคนที่ไม่พูดมาก ไม่แสดงออกมากสมองจะเริ่มตั้งคำถาม และจินตนาการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปความลึกลับนี้จึงกลายเป็นพลังดึงดูดอย่างเงียบยบยิ่งพูดน้อยยิ่งดูจริงยิ่งไม่โอ้อวดคนยิ่งอยากรู้จักอยากติดตามอยากค้นหาว่าความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเขามีมากแค่ไหน ในมุมของผู้นำความลึกลับและการควบคุมการเปิดเผยข้อมูลนี้ มีผลอย่างมาก ในเรื่องการบริหารคนและการรักษาอำนาจ เพราะเมื่อผู้นำไม่เปิดเผยทุกอย่างคนในทีมจะเกิดความเคารพรู้สึกว่าคำพูดของเขามีคุณค่าเพราะไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อทุกคำพูดจึงถูกฟังอย่างตั้งใจ และเมื่อเขาพูดอะไรออกมาจะกลายเป็นคำพูดที่มีน้ำหนัก และมีผลมากกว่าคนที่พูดทั้งวัน ผู้นำที่พูดน้อยจะใช้การควบคุมอารมณ์ และการจัดการข้อมูลในการรักษาสมดุลของทีมไม่เปิดเผยแผนทั้งหมด ในคราวเดียวแต่ปล่อยออกมาเป็นจังหวะที่เหมาะสม เพื่อให้ทีมมองเห็นเป้าหมายอย่างชัดเจนและค่อยๆเชื่อมั่นในทิศทางความเงียบของเขาไม่ใช่การปิดกั้นแต่เป็นการควบคุมพลังเพื่อให้คำพูดและการกระทำออกมาในเวลาที่ส่งผลสูงสุด ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมคนพูดน้อยจึงน่าค้นหาและมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนพร้อมจะเดินตามโดยไม่ต้องเสียงดังเลยแม้แต่น้อย แปด เพราะเขาใช้เวลาพัฒนาตัวเองมากกว่าการแข่งขันพูดเหนือคนอื่น หนึ่งในข้อได้เปรียบที่สำคัญของคนที่ไม่พูดมากคือการที่เขามีเวลาและพลังงานเหลือเฟือสำหรับการพัฒนาตัวเองในขณะที่หลายคนเสียเวลาหลายชั่วโมงต่อวันไปกับการพูดการแสดงความเห็นหรือการถกเถียงเรื่องที่ไม่จำเป็นคนพูดน้อยจะใช้เวลานั้น นั่งเงียบๆอ่านหนังสือทบทวนตนเองวางแผนอนาคตหรือพัฒนาทักษะที่สำคัญกับชีวิตเขาจริง ฮ่าฮ่า ความเงียบของเขาไม่ใช่ความเฉยชาแต่เป็น พื้นที่สงบสำหรับเติบโตในแบบที่ลึกซึ้งกว่าเขาอาจจะไม่บอกว่ากำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือไม่พูดถึงความตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ทุกการกระทำของเขาบอกชัดว่าเขากำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในเชิงจิตวิทยาการไม่พูดมากยังบ่งบอกถึงความมั่นใจในตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครด้วยคำพูดเขาเข้าใจดีว่าการแสดงความเห็นมากเกินไปบางครั้งไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีเสมอไปและการพยายามพูดให้เหนือกว่าคนอื่นอาจสร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะพัฒนาภายในมากกว่าการเอาชนะภายนอก และด้วยเหตุนี้คนพูดน้อยจึงมักเติบโตเร็วกว่าโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเขาเรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างต่อเนื่องพัฒนาทักษะ ทั้งด้านความคิดและการจัดการอารมณ์อย่างลึกซึ้งพอถึงวันที่ต้องแสดงศักยภาพจริงๆเขาก็สามารถทำให้คนทั้งองค์กรตกตะลึงได้ทั้งๆที่ไม่มีใครเคยคาดคิด ผู้นำที่ยิ่งใหญ่หลายคนในโลกนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากคนที่พูดเก่ง แต่เริ่มจากคนที่เงียบรู้จักฟังรู้จักเรียนและไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูดแต่ใช้ความสามารถที่ฝึกฝนมาตลอดชีวิตเป็นคำอธิบายที่ดีที่สุด ดังนั้นคนที่ไม่พูดมากจึงมักมีคุณภาพภายในที่เข้มแข็งและเติบโตอย่างเงียบๆจนกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างแท้จริงในที่สุด เก้า เพราะคนพูดน้อยรู้จักฟังมากกว่าพูดทำให้เข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้งกว่า คนที่ไม่พูดมากมักเป็นผู้ฟังที่ดีพวกเขาไม่ได้รีบร้อนแสดงความเห็นหรือแทรกแซงบทสนทนาแต่เลือกที่จะฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นสื่อสารจริงๆการฟังเชิงลึกนี้ช่วยให้เขาเข้าใจความรู้สึกความต้องการและปัญหาของคนรอบข้างได้อย่างแท้จริงซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นผู้นำที่ดี เมื่อผู้นำฟังคนอื่นอย่างจริงใจผู้ตามจะรู้สึกว่าเสียงของตนได้รับการยอมรับและเกิดความเชื่อใจในตัวผู้นำการเข้าใจคนอื่นได้ดีจึงทำให้ผู้นำสามารถแก้ไขปัญหาหรือชี้นำได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงจุดและเหมาะสมกับแต่ละคนมากกว่าการบังคับหรือสั่งการเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้การฟังยังช่วยให้ผู้นำได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และปรับตัวตามสถานการณ์ได้ดีขึ้น เขาจะไม่ตัดสินใจบนฐานความรู้หรือความเห็นของตัวเองเพียงฝ่ายเดียวแต่รวบรวมข้อมูลและมุมมองจากทุกฝ่ายทำให้การตัดสินใจนั้นรอบด้านและมั่นคงกว่า ด้วยเหตุนี้คนที่พูดน้อยแต่ฟังมากจึงกลายเป็นผู้นำที่เข้าใจและเชื่อมต่อกับผู้คนได้อย่างลึกซึ้งกว่าใครและนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนอยากเดินตามและเชื่อฟังอย่างแท้จริง สิบ เพราะเขาไม่ใช่คนที่ต้องการเสียงดังแต่ต้องการผลลัพธ์ที่ชัดเจนและยั่งยืน คนพูดน้อยไม่ต้องการแค่สร้างความประทับใจชั่วคราว ด้วยคำพูดหรือการแสดงออกที่มากเกินไปแต่เขามุ่งมั่น ที่จะทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตและงานของเขาชัดเจนจริงๆ และยั่งยืน ในระยะยาวการไม่พูดมากทำให้เขาโฟกัสกับการลงมือทำจริงมากกว่าการเสียเวลาพูดคุยหรืออวดอ้าง ผู้นำที่พูดน้อยจึงมักเป็นคนที่มีแผนชัดเจน รู้ว่าต้องทำอะไร และทำมันด้วยความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่โดยไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้เขาใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถ และไม่ปล่อยให้คำพูดมากลบเสียงของการกระทำ คนรอบข้างเห็นความสำเร็จจริงๆ จากการทำงานของเขาและนั่นสร้างความน่าเชื่อถือ และแรงบันดาลใจได้มากกว่าคำพูดใดๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้นำที่พูดน้อย จึงมักมีอิทธิพลต่อผู้คนอย่างลึกซึ้ง และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในองค์กรหรือสังคมได้ ปิดท้ายคลิป เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่ไม่พูดมากกลับกลายเป็นผู้นำที่คนเชื่อฟังมากที่สุด คุณจะเห็นชัดเจนว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ปริมาณคำพูดแต่เป็นคุณภาพของการกระทำการฟังและความเข้าใจที่ลึกซึ้ง อย่าพยายามแข่งกับใครด้วยเสียงดังหรือคำพูดที่มากมาย จงใช้ความเงียบให้เป็นพลังเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแรงดึงดูด ที่ทำให้คนอยากติดตามอยากเรียนรู้และอยากเดินเคียงข้างคุณไปในทุกเส้นทาง เพราะบางครั้งความเงียบคือเสียงที่ทรงพลังที่สุดในโลกนี้ ถ้าคุณเห็นด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องนี้เพื่อรับคำแนะนำดีๆที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นในทุกวันครับ